Are you ready? Yes.
E N
Pan
N
เก่งมาก อ่ะ next.
E N
In
N
เก่งมากค่ะ อ่ะ ตัวนี้ลูก
E
อือฮึ
N
Span
Man.
เก่งมาก ผ้าไปไหนละเอ้าตกไปแล้ว <coughs> อ่ะ <coughs> อ่ะ ตัวนี้เก้นชอบเลย พี่อะไรเอ่ย อ่ะ เอาเสียงดังๆหนึ่ง
E Pat.
เก่งมาก อันนี้เก้นก็ชอบ อีกตัวหนึ่ง
E
อะไร เก่งมาก
แล้วก็พี่
sit
จิ๊กอะ
พี่จิ๊กเหรอ ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราได้เรียนพี่จิ๊กแล้ว รอบหน้าละ จิ๊ก เจ
จิ๊กแกมา
อี เก จิก ได้เรียนเจอละ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้
อืมเอะอืม
แมนเก่งมาก
แมน
อันนี้ละ
เออเอะ
เอ
เอะ
เดไม่ใช่เบอร์นะ เดนะ หน้ามันหันมาทางนี้เห็นไหม เด
เด
red
เล
อ่ะ ยกโชว์เพื่อนๆสิ red yes color red โอเค ต่อไป อือแอะ
เอะ
ตัวนี้ พี่เกนชอบไหมลูก
ดั
อืม แฮม
Hamburger.
อืม เออแฮมโก
Hamburger.
อ้าว ต่อไป
โอเค
อืม เออ แล้วก็อะไรคะ
เอะ
อืม แล้วก็ตัวนี้
อืม
ran
เย่
อ่า ต่อไป ให้เกนชี้เองจะเอาตัวไหน
อืมคิดกัน
ชี้เลย ตึ๊บเลย โอเค
อืมอีอืม
มิ้นท์เก่งมาก
เนี่ยอัน
อึน
อืม
แล้วก็เตะเตะเตะ
เด็กไม่ใช่เบอร์
ไม่ใช่เบอร์นะ
อืมไม่ใช่เบอร์จะเป็นอะไร
sand เบอร์มันต้องเป็นแบบอย่างนี้ไงอ่ะแม่ให้ดูใบนี่ไงลูก เบอร์มันเป็นอย่างนี้ไงลูกนี่ไง B เนี่ยเบอร์
ไม่
เออขีดมันต้องอยู่ข้างหน้าอันนี้มันขีดมันเบอร์กับเดอเนี่ยมันคล้ายๆกันแต่ว่าเอานี่ไงลูกเนี่ยถ้ามันมีข้างหลังจิ๊กกิ๊กเนี่ยข้างหลังอย่างเงี้ยแสดงว่าเดออันนี้มันไม่มีจิ๊กกิ๊กไงเห็นไหม
แล้วก็ อันแต่ถ้าถ้านี่ไม่เหมือนกันนี่มันเด็กน้ำสีสีขาวนี่มันไม่เหมือนนี่มันไม่มีแบบแบบนี้
เออไม่มีค่ะนี่ไงเบอร์เดออ่าต่อไปตัวไหน
ไม่รู้
เลือกเลยอันนี้ดีกว่านี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาตัวไหนคะโอเค
เด็ก
เดอเก่งมาก เอ
ไม่ใช่คำแต่คำนี้
เออ
ไม่เคยทำนี้ก็ได้
เออเขาทำนี่ลูกต่อไข่ไงเอ
สาวไอ้เกเห็นไหมลูกเคยทำนี้
อ๋อเหรอคะพี่เขาทำแบบนี้เหรอคะเอแล้วก็
เอ๊ะ อืม
dent
หนึ่ง
เอเก่งมากต่อไป next หน้านี้
อืม อืม
อ่าเปลี่ยนหน้าแล้วเปลี่ยนหน้าเยอะๆแบบ
ทำไมเป็นนานเยอะเออ ทำไมนานไม่เป็นนานอีกแล้ว
ก็ดีแล้วไงลูกไม่อยากให้อ่านทั้งหมดไม่ใช่เหรอลูกอยากเปลี่ยนหลายๆหน้าใช่ไหมคะ
ไม่เอา
อ่ะต่อไปเก
ผมจะเป็นนานเดียว
อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะ
เก็บ อีก
เก่งมาก get
เก็บ
get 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 get
พอละ
เดี๋ยวก่อนไก่ยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ อ้าวเก่งมากแล้วก็ นี่ hot very hot
ครับถอดคือครับ
โอ้ ต่อไปอันนี้ลูก daddy ทำไมเนี่ย ทำไม fat daddy มัน fat
คลิปลาม
เออ อ่ะ อะไรเอ่ย อ๋อ
อ๋อ
อืม โอเคพอแล้วลูกเดี๋ยวไฟเสียค่ะ อ๋อแล้วก็อ๋อแล้วก็อะไร
อืม
อึน on
อืม
อ่ะตัวนี้
เดี๋ยว
อะไรเอ่ยออกเสียงด้วย
เดี๋ยวกันผมว่ากัน นายลอง
อะไรลอง which one
It's one long
เออลอง guess
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนตรงนู้นลูก อันนี้แหละ long longest
อันนี้
and short
ไม่ใช่
อือฮึ
ไม่ใช่หน้าคน
อ่ะ ต่อไป b
เบเดี๋ยวกันอ่ะ
อืม bus อืม bus ไงลูกโอ้
ได้มันข้าวมันจะมี